ครัวยุยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูต้มยำกุ้งค่ะทุกคน มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ยุตั้งน้ำหางกะทิให้เดือดค่ะ แล้วยุก็ใส่ข่าตะไคร้รากผักชี หอมแดงกระเทียมและใบมะกรูดค่ะ สมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ รอน้ำเดือดค่ะ แล้วยุก็เติม นี่อะไรอะไร น้ำพริกเผาค่ะทุกคน ตามด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำปลาค่ะ ผงแซ่บผงนัว ผงชูรสเติมลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขาดไม่ได้เติมความหวานน้ำตาลปี๊บนิดนึงค่ะ ยุบีบน้ำมะนาว เพิ่มความเปรี้ยวความหอมลงไปค่ะ น้ำเดือดแล้ว ตามด้วยกุ้งตัวโตๆเลยค่ะ อันนี้ยุล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะทุกคนค่ะ หัวกะทิค่ะ เพิ่มความเข้มข้น กุ้งสุกแล้วนะคะ ตามด้วยเห็ดโคนเล็กค่ะ ใครชอบเห็ดชนิดไหนก็เติมได้เลยนะคะ ตามด้วยผักค่ะ พริกหั่นสด หอมใหญ่ มะเขือเทศ โรยด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชี เสร็จแล้วค่ะทุกคน ทำง่ายๆสไตล์ยุนะคะ แวะมาชิม แวะมาดูคลิปกันได้นะคะ ฝากติดตามช่องของยุด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แวะมาทานกันได้ตลอดเลยนะคะทุกคนค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ